โอ้แม่สาวน้อยน้องวันทองจ๊ะ น้องวันทองอยากได้อะไรบอกพี่มาสิไม่ว่าจะเป็นรถถังรถไถเครื่องบินหรือว่าอะไรพี่หาให้น้องวันทองได้หมดแหละ
น้องอยากได้รถไถ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอารถถอยรถไถป้ายแดงให้น้องเลย
ขอบใจจ้ะทำไมพี่ขุนช้างใจดีอย่างนี้
คนมันหน้าตาดีไง
เอ๊ะพี่วันทองว่ามันมืดแล้วเราเข้าห้องนอนกันเถอะ
ได้เลยจ้ะแจ๊ะแจ๊ะ
หลังจากขุนแผนกลับจากศึกสงครามก็ได้เดินทางไปบ้านขุนช้าง
นี่คือหน้าบ้านขุนช้าง วิชาอาคมมันที่ช่างเก่งกล้าจริงละ เทวดาทั้งหลายจงเป็นพยานเถิดว่าไอ้ขุนช้างไอ้ดำมันแย่งเมียข้าไป ถ้าหากเป็นความจริงขอให้ข้าทำลายไอ้ขุนช้างได้สำเร็จถ้าหากไม่เป็นความจริงขอให้ข้าทำสิ่งใดก็ไม่สำเร็จด้วยเถิดสาธุ
ถึง บ้านชั้นสามดูงามพริ้ง ฝีมือเจ้าพิมพ์เจ้าทำพี่จำได้ ยืนพิษมองน้องต้องติดใจ ฉลากนั้นปักไว้เป็นไฟ จรดลดันดนอรัญญเวท ถึงกรุงจันทประเทศบุรีศรี สังหารทายหมู่สกุณี เลือดอินทรีแดงสาดลาดลงดิน
ว่าแล้วขุนแผนก็ฟันนาคจนขาดแล้วเข้าไปตลุกมุงขึ้น เห็นขุนช้างนอนกอดนางวันทอง ก็เงื้อมดาบจะฟัน กุมารทองปัดดาบแล้วกราบขอโทษพ่อขุน
พ่อแผนจ๋าอย่าทำให้ถึงตายเลยอ่อนแค่มันจำแลเจ็บก็เท่านั้นก็ดีกว่า
ก็ได้ก็ได้ข้าจะฆ่ามันทั้งสองข้าจะมัดมันก่อนไว้ แล้วก็มาใช่ไหม ได้ข้าจัดให้พอกันทีนางผู้หญิงสองใจ
หยุดกระดานฉัน ว่าวันทองสองใจ สักที ตรงที่แบบนี้ใครจะรู้เธอไม่ลงเป็นฉัน ลำบากแค่ไหนที่ต้องเลิกต้องทำแบบนั้นไม่เลือกก็โดนลงโทษ ต้องโทษประหารแต่อย่าสนใจ ว่าใจก็ยัง คุณแผนไปคืนที คุณชายก็ซึ้งแต่เวลาไม่เคยจากไป บอกก่อนไหน เคยชุดรั้งยื้อฉันไว้ คุณแผนก็สลายใจ เคียงข้างกายไม่ไปหลายคน เคยมองเห็นคุณค่าตัวเองไหม เคยนึกถึงหัวใจฉันบ้างไหม เดินกันไป ฉันกายฉันเหมือนไม่ใช่ คนเป็นหญิงแค่คนเดียว อยากลบไม่ได้ดังใจสักคน สูญเสียความเป็นตัวตน ต้องทนอีกนานเท่า ไร ไม่ได้สนใจเจ็บแค่ไหน คงทนก็ได้ กับคำถามที่ ว่าจะเลือกใคร ยอมให้ประหารดีกว่าต้องย้ำให้มันปวดใจ ไม่ขอเลือกใครได้ไหม ปล่อยให้ฉันตายคงจะหมดรัก เคยมองเห็นคุณค่ากันบ้างไหม เคยนึกถึงหัวใจฉันบ้างไหม ยื้อแย่งกันไป ฉันกลางฉันเหมือนไม่ใช่ คนเก่งนั้นแค่เพียงอย่างเดียว อยากลบไม่ได้ดังใจสักคน สูญเสียความเป็นตัวตน ทนอย่างนานเท่า ไร ไม่ได้สนใจเจ็บแค่ไหนของคนก็ได้ กับคำถามที่มันว่าจะเลือกใคร ยอมให้ประหารดีกว่าตอกย้ำให้มันปวดใจ ไม่ขอเลือกใคร แต่ให้ฉันได้ พอใจ แล้ว ลองทำเพื่อฉันให้ตายจะได้สักรักสักสักที